เลขนี่มัน เลขมันบ้าจังได๋มันเป็นหาย ถืออีดีได้บ่ได้ตัว
ถืออีหลีตีพอ
ได้ตัว
งวดนี้ก็เฮ็ดไปแล้ว ท่านปล่อยไปพอ
ปล่อยไปครับประเทศไว้ละ
พาด
ออกแล้ว โอ้ตึงเลยคน มันถือได้
เลขออกแล้วโห่ตึงแล้วตี
โอ้ตึงเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ โอ้ยใจมันโดนคักบ่ได้มาหาเป็นยังไงอยู่นี่มีแห้งสุขภาพร่างกาย
แต่เสือที่ชอบมันนี่หกกินหมดแล้ว
6 7 งวดแล้วพี่
เสือบ่ต้องดับโอ้เสือบ่ต้องกลับ
ซื้อบ่ต้องกลับเลย
คนถือเป็นแถบ
ปาด
ติดหนี้ล้านนึงเขาก็ใส่ถึงหมดแล้วเขาใจง่ายหลาย
ปาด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 
เดี๋ยวนี้ดังฮอดประเทศเดนมาร์กก็เวียแล้วมัน
ปาดบ่มันธรรมดาตัวนี้
บ่เสียบ่
กะเสียน่ะตัวแต่กี้ก็มาหาตลอดแต่ว่า2 ปีสิ2 ปีแล้วบ่ได้มาหา เพราะว่าก็มีภาระแน่กระเทิงมาหาบ่พออีพอแน่
เลขนี่มัน เลขมันบ้าจังได๋มันเป็นหาย ถืออีดีได้บ่ได้ตัว
ถืออีหลีตีพอ
ได้ตัว
งวดนี้ก็เฮ็ดไปแล้ว ท่านปล่อยไปพอ
ปล่อยไปครับประเทศไว้ละ
ปาด
ตัวนี้ก็เขาจะอยากหามไม่ให้เรื่องแล้วก็เพราะว่าเราคนออกไปเฮ็ดพวกเราคนออกไปขยายไป ออกไปจะเพื่อ ดังทั่วประเทศแล้ว
เอากระดังก็ดีตัวเพิ่นสิได้มาหา
บัดนี้ฟังเสียงมันกลุ่มต่างๆนี่ที่กี้พ่อฉันบอกว่าเดี๋ยวนี้มันโอ้ยเฮ็ดเขาไปอยู่ทั่วทีแล้ว บางคนออกไปแล้วไปเฮ็ด เอาไปเขาว่าเจ้าของเฮ็ดเป็นก็มีอย่างที่เราความมัน
โอ้ เพิ่นมาเลียนแบบลอกเลียนแบบตัวนั้น
มันได้หลักไปแล้วซึ่งมันไม่ได้ แล้วล่ะนั่นเสีย นั่นไปเฮ็ดของมันเองเป็นกลุ่มบักใหญ่หลายกลุ่มเลยนะ
ครับ
ดังมาทั่วทีทั่วแดนจักผู้ใดซื้อนกผู้ใดนั่นเที่ยวกลับไปขยายผิด ซื้อไปได้พูดเพื่อว่าท่านสั้นตัวปะเนี่ย
ขยายผิดหรือว่าเลขตาทองสุกติครับ
มันก็บ่ไหวดิมันจังซั่น
โอ้ขันจังสั่นมันก็บ่แม่นแล้วอีพอ
เป็นจังซั่นนี่หลัก
ถือว่าผิดพลาดซั่นแล้วกันเป็นจังซั่น
โอ้นาย มือว่านมือก้อนนำเพื่อพูด เราสั่งความ พ้นวิสัยก็มาเอาไปอ่านล่ะถือจุงว่าพระเจ้าก็ได้มาเอา
พระเจ้าก็ถือสุงวดโอ้ก็
บัดนี้มาจังเป็นสิบ นางลงมางานคนตึงผู้ยาผู้ยิ่งตึง
ครับ มาแซวแซวเหรอติครับ
เจ้าครับที่นี่มันตัว โอ้ อ้อมทีบตัว
โอ้ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลตัวอีพ่อได้เพิ่นขันเพิ่นถือเลขนำเฮา
มาคนละ3-4เที่ยวเราก็มี
บ่
บ่แน่ใจ
บ่มั่นใจเพิ่นได้อยากมาเห็นกับตาเนาะพ่อเนาะ
บ่มั่นใจ FC ก็ ดีใจนำ
โอ้ยก็ดีใจแล้ว
YouTube เขา
เพิ่นก็ได้ปลดหนี้ปลดสินตัวขันเพิ่นถือเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเจอเขาก็ดีใจนำ
แม่นแม่นแม่น
เขาบ่เจอเขาก็นำบ่รับ แต่ค่าตั๋วเพิ่นซื้อมาหลายๆ
เพิ่นถือนี่ก็ถือว่าเป็นการ ทำบุญตัวพอ
ไม่เรียกออกแล้ว โหตึงเลยคน มันถือได้
เลขออกแล้วโห่ตึงแล้วจี
โหตึงเลยเดี๋ยว ฟังเสียงเฮ้ยปานฟ้าลั่นมันก็ไป ทางเป็นหัวเดียวก็ถือแล้ว
งวดนี้ก็ถืออีก โอ้ย ดีใจกับพี่น้อง FC เนาะขอให้ถือเด้อสาธุสาธุ พี่น้องเพิ่นสิได้ มีกินมีใส่มีเงินไป ทำบุญทำท่านตัวไปทำวัดไหนก็ได้ว่าแต่มีเงินเนาะพอเนาะ อันเพิ่นได้ว่า อาลังเทียเพิ่นก็สิ ฝากค่าสมุดปากกามาโอ้ให้อีพอ1,000,000%แน่สิว่าตัวเนาะ
มี
ครับครับ
ก็จะให้ค่าอย่างนั้นนะที่ว่า อ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพี่น้อง FC เด้องวดนี้พี่น้องก็ เตรียมสมุดปากกามาครับเตรียมสมุดปากกามาเดี๋ยว เบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณตา1,000,000%ครับ งวดนี้สิได้ตัวใดแน่ จับคู่มามีจับคู่พองวดนี้
ไอ้ชื่อเดี๋ยวนี้มีหกตัว
เดี๋ยวนี้มี6ตัวมั้งดิพอ
ที่ออกหกตัวเนี่ย
มี6หางที่
ชื่อตามจุด1,000,000%นะจะบอกได้1,000,000%
มีตัวใดแน่นอพอ
เอาสีเขียนให้ละแม่ไว้
โอ้เดี๋ยว
มันว่าท่านหอดจังว่าก็จะสอไว้สอ
พอเราสิเขียนว่าท่านหอดจังหวะเขียนครับ แค่กระใจห่อนหรือว่านี้
หอดก็ไฟเปิดก็สอ
เดี๋ยวพอเราสิจดให้ดอกสิเขียนให้ดอก ปากกาเราเนาะพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาน้ำพอเด้อเราสิเขียนให้ครับ
เอาไปแล้วก็ไปเก็บไปจำหน่าย
ครับ
ไปบอกพี่บอกน้องซื้อเสือแล้วก็ หารถเจ้าของเงินน่ะ แต่ว่ากันได้แล้วก็ให้พ่อใหญ่นะเอาเสียก็ได้
โอ้ยขันได้เพิ่นก็เที่ยวมาให้พ่อใหญ่ใส่เย็นแล้ว
โอ้ยเอาผู้เดียวก็ผู้ดีเด้เป็นเป้าเด้
ครับ
เป็นบ่
ครับครับเอา
เอาเจ้ เขา ยายนั่นว่าจะเอาแต่หลักไปเอาแต่ นี่ไปเตี้ย เอาแต่ตัวประกอบให้บอก
เอาแต่ตัวประกอบมาว่าซั่นเพิ่นว่า
เรียกว่ามันกันก็บ่เอาแล้วเนาะ
เด็กบ่มานำกันพ่อเว้าให้ฟังก็ได้ผมบ่เขียนผมสิเขียนเอาดอก
เอาจังซี่ก็ได้เนาะ
ครับเอาแล้วแต่พ่อถนัดเด้อสิให้ตัวใดก็
ซื้อบ่ต้องกลับเด้อ กลับคือคนบ่เก่งคือบ่ล่ะ
แม่นแม่น
เคยมาเอา
ตะกี้ก็เคยมาเอาอยู่บ่ได้ซื้อบ่ต้องกลับจักตัวเนาะเลขอีพอ นี่แต่ช่วงหลังนี่บ่ได้มาก็เป็นสิร่วม2 ปีแล้วมั้ง
โอ้ยเขาถือเป็นแขก
เพิ่นถือเป็นแถบที่พอ
บ่เสียบ่ล่ะ
ก็เสียแล้วเนาะได้ข่าวอยู่ ลูกเต้าก็ได้
อันนี้ว่ามันเรียกผีบอกเด้อเรียกคนบอก
ครับ เลขคำนวณตาทองสุก1,000,000%นี่แล้ว
เรียกคนบอกอันนี้บ่เรียกผีบอก เรียกผีบอกจะไปเสียม้วนภาษาผีผมบอกเรียกกันอยู่ว่าถามเนี่ย คุยนะ
เว้าแล้วคำนวณมาในจักปีพอ
โอ้ย ว่ามัน20 ปีแล้วบอก
20 ปีแล้วติ
ก็ถือมาตลอดอยู่
ครับ
แต่ว่ากี้บ่แม่นปานนี้เด้ นี่รู้สึกว่าแม่นคักแล้ว
เดี๋ยวนี้แห้งแม่นติแห้งเฒ่าแห้งแม่นบ่พอ
แห้งเท่าแห้งแม่น
เพิ่นว่าแห้งเฒ่าแห้งเก่าตัวนี้พอ
แต่เก่า คือแม่นว่าขึ้นแซมแล้ว
ครับห่วยมันคักแซ่บอันดับหนึ่งพุ่นแล้ว
มันขนมต้มแล้ว
เฮ็ดมาจากมันจักปีจนนับหลงติพอ
จนนับหลง คนด้วยน้ำไปไหล
ครับ ว่าพื้นถือนี่จักมันจักงวดมันบ่พอที่ถือมา ตั้งแต่
จำบ่ได้
เฮ็ดมาจนจำบ่ได้
คือตลอด
ตัวใดว่าจุดคือตัวนั้นบ่ต้องลงทุนมันบ่พอ
ลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อย
เนี่ยตัวการที่มาตัดสายใจเฮา บักศูนย์กับหนึ่งเนี่ยแต่มันเป็นเลขดับแต่ว่าเอาเราไว้แหน่เห็นมาก็ได้
โอ้มันเป็นเลขดับที่พอ
เป็นเลขดับศูนย์กับหนึ่ง คันศูนย์กับหนึ่งว่าขาศูนย์นี่ตายหมด ตายหมดหมู่อยู่เนี่ย
ถ้า0กับ1มาขา
ตายหมดหมู่
เป็นจังซั่นตัวกัน
เนี่ยบักห้านี่น้อยเนี่ยจะสั่ง เฮาไว้มันออก แต่ว่าระวังให้มันดีเนี่ยที่มาขาเฮา คนมาเรียกตัวหูเนาะเนี่ยศูนย์กับหนึ่งเนี่ย
ครับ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 
คันมาขาศูนย์นี่ตายหมด
เอาอีพอบาทนี้จับโซ่ให้เพิ่นเบิ่งในพอบาทนี้ได้ตัวเลขแล้วมันบ่ครับวันที่พ่อลงแล้วไปครับ
ที่
ครับเขียนวันที่ให้เพิ่นนำแน่ครับ
วันที่หนึ่ง
วันที่1 เดือน 10 65ครับ
เดือนตุลา 1 ตุลา
1 ตุลาครับ
1 ต่อข้อ
ครับ
65 ตัวสอ เรียกนี่1,000,000%
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เส้นคิวกันเนาะ
เส้นซื้อเลยพอแล้วก็โซ่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเลย จะได้เอาไปให้พี่น้องเพิ่นลงทุน
ซื้อเท่าไหร่ไงซื้อหน่อยเลยมันจึงได้
ครับเพิ่นก็สิซื้อหลายอยู่แล้วผู้เพิ่นมักเนาะพอเนาะ
ซื้อตามจุดเด้อ
ซื้อตามจุดเด้อพี่น้อง FC ตัวใดมีจุดฟาดเลยครับ ซื้อตามจุด เอาพี่พอขออนุญาตให้พ่อช่วยให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับ
ได้
ครับ
เรียกมันสัตว์สูงนึงมาตาย ชุมนี้ตาย บอกไปก่อนก็ได้เด้อ
ถ้า0กับ1มาซุ่มนี่ตายหมดมันบ่พอ
ซุ่มก้อนนี่ซุ่มเฮ็ดไว้ตายบัด
นี่พอเราบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องที่ถ้าศูนย์
บอกก่อนนี่อย่าประมาทเด้อ
เอาให้พอยกขึ้นนะครับขออนุญาตยกขึ้นจังน้อยครับ
เอาสิซุ่มนึงว่าตายวัดซุ่มเนี่ยเรียบร้อย
ครับครับ
มันก็จะมาเป็นคู่ซุ่มนี่ละ เนี่ยเห็นมาเป็นคู่ซุ่มเนี่ย
ครับพี่พ่อขออนุญาตยกตรงๆเด้อครับ
บอกก่อนก็ได้
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
ถ้าซุ่มนึงว่าตายหมดเรียกอยู่เนี่ยตายหมดเลย
เดี๋ยวพอมันบอกให้
ขันซุ่มตัวนึงมาถือเนี่ย จำได้
เลขชุดนี่
บอกก้อนนี่ก็ได้เรียก
เลขชุดนี่มาพอซื้อตามที่จุดให้เนาะพอเนาะ
ถือว่า
ครับที่จุดให้ก็มี85 86 46
82 85 82 86
35 85 82 86บ่พอ
45 42 46
ครับว่าผมอ่านแต่ตัวพอจุดให้ไหม
โอ้โหจี
ครับอ่านแต่ตัวจุดให้ที่เน้นๆนะครับ เน้นๆครับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อที่พอแล้วเน้นๆคือ85 86 46 35 36 95 96ถ้าหนึ่งมาว่าสันนี่พอว่า
นั่นละ ก็ ตอนนี้ก็สวนมาตายวะ
ถ้าหนึ่งกับศูนย์มาซุ่มนี่ตายเรียบว่าสันครับพี่น้องที่เอาให้ฟังเอาไว้เด้อครับ
ชื่อเพียรไว้เนี่ย
ครับ เอา งวดนี้มีหามีหกที่พอ
ตลอดเลย ตลอดสาย
มีห้ามีหกตลอดสายว่าสันพี่น้องครับให้ระวังหากับหกเอาขอบคุณที่พอหลายครับท้ายคลิปแล้วครับขอบคุณครับ
เอาละ เห็นบ่
ให้พอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อ
บอกก็ไม่ตัว
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ